สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง ย้อนรอยอดีตนะครับวันนี้จะ มาเล่าเกี่ยวกับพงศาวดารเรื่องเรารบพม่าครั้งกรุงศรีอยุธยา ตอนที่1คราวพม่าตีเมืองเชียงกราน ปีจร พุทธศักราช 2081 เมื่อพระพุทธศักราชใกล้จะถึง 2080 ปี ประเทศพม่ารามันยังเป็นเอกราชอยู่ด้วยกัน แต่กำลังเสื่อมอำนาจลงกว่าแต่ก่อนด้วยกันทั้งสองฝ่าย เจ้าเมืองตองอู ชื่อมังกินโย เป็นเชื้อวงกษัตริย์พม่าแต่ก่อนจึงตั้งตัวเป็นอิสระ ราชาภิเษกทรงนามว่า พระเจ้ามหาสิริชัยสุระ เมืองตองอูนั้นอยู่ริมแม่น้ำสโต ระหว่างประเทศพม่ากับรามัน ผู้คนพลเมืองมีทั้งมอญพม่าปะปนกัน ด้วยเมื่อครั้งพระเจ้าราชาธิราช ทำสงครามขับเคี่ยวกับพระเจ้าฝรั่งมังคอง มอญและพม่าที่หลบลี้หนีภัย พากันเข้าไปอาศัยอยู่ในเมืองตองอูเป็นอันมาก เมืองตองอูจึงมีกำลังมากขึ้นแต่ครั้งนั้นมา เมื่อมังกินโยตั้งตัวเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ไม่ช้า ประเทศพม่าก็เกิดเหตุวิบัติขึ้น ด้วยราชวงศ์พม่าวิวาทกันเอง ต่างไปชวนพวกเจ้าฟ้าไทยใหญ่ มาช่วยลบพุ่งกันและกัน ก็เลยถึงความพินาศด้วยกันทั้งสองฝ่าย ในที่สุด เชื้อวงเจ้าฟ้าไทยใหญ่ ได้เข้ามาครอบครองเมืองอังวะ พวกขุนนางพม่า ที่ไม่อยากเป็นข้าไทยใหญ่ จึงพากันอพยพลงมาอยู่กับพระเจ้าตองอู พระเจ้าตองอู ได้กำลังมากขึ้น ก็ตั้งหน้าจัดการทำนุบำรุงบ้านเมือง และกำลังพระแก้วทหาร หมายจะขยายอำนาจให้เป็นใหญ่ยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ทันจะได้แผ่อาณาเขตออกไป พระเจ้าตองอูมหาสิริชัยสุระ ก็สิ้นพระชนเสียก่อน มังตาราชบุตรอายุ16ปี ได้รับราชสมบัติ ราชาภิเษกทรงนามว่า พระเจ้าตะเบงชเวตี้แปลว่า สุวรรณเอกฉัตร หนังสือเก่าเรียกว่า พระเจ้าฝรั่งมังตาก็มี พระเจ้าตะเบงชเวตี้ มีอุปนิสัยกล้าหาญ พอพระทัยในการทำศึกสงคราม ได้รับราชสมบัติในเวลาบ้านเมืองกำลังบริบูรณ์ และได้คู่คิดการสงครามหนึ่ง เป็นพระญาติวงศ์ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ตั้งให้มีพระนามว่าบุเรงนองแปลว่าพระเชษฐาธิราช ช่วยกันคิดตระเตรียมกำลังที่จะทำสงครามแผ่อาณาจักรให้กว้างขวาง ในขณะนั้นพระเจ้าหงสาวดี ซึ่งมีนามเรียกว่า พระยารามเป็นราชโอรสของพระเจ้าธรรมเจดีย์สิ้นพระชน ราชสมบัติได้แก่โอรสชนมายุได้15 ปี พระเจ้าหงสาวดีองค์ใหม่ ประพฤติผ่านกดขี่ข้าราชการและสมณะอาณาประชาราษฎร์ ให้ได้รับความเดือดร้อนต่างๆพระเจ้าตะเบงชเวตี้เห็นว่ารามันประเทศเกิดระส่ำระสาย ก็ยกกองทัพเมืองตองอูมาตีเมืองหงสาวดี ครั้นตีได้แล้วจึงย้ายราชธานี มาตั้งที่เมืองหงสาวดี แล้วยกกองทัพมาตีเมืองเมาะตะมะ อันเป็นเมืองมีอุปราชของพระเจ้าหงสาวดีครองเป็นมณฑลใหญ่อยู่ข้างฝ่ายใต้ เมื่อได้เมืองเมาะตะมะแล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้ จะจัดการรักษาเขตแดนหัวเมืองมอญในมณฑลนั้น จึงยกกองทัพมาตีเมืองเชียงกราน ซึ่งเป็นหัวเมืองปลายชายแดนไทยเมื่อปีจอจุลศักราช 900 หรือตรงกับพุทธศักราช 2081 เมืองเชียงกรานนี้เดิมมอญเรียกว่าเมืองเดิมกราย ต่อมาในครั้งสมเด็จพระนเรศวรเรียกว่าเมืองแครง เป็นเมืองเดียวกันนั่นเอง อยู่ริมแม่น้ำสองยิบ ในทางที่จะออกจากแดนแม่สอดแขวงเมืองตาก เมืองเชียงกรานพลเมืองเป็นมอญ แต่เห็นจะเป็นเมืองขึ้นของไทย มาแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ทำนองพระเจ้าตะเบงชเวตี้ จะคิดเห็นว่าเป็นเมืองมอญ จึงประสงค์จะเอาไปเป็นอาณาเขต เมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้ มาตีได้เมืองเชียงกราน สมเด็จพระชัยราชาธิราชของกรุงศรีอยุธยา จึงเสด็จยกทัพหลวงออกไปรบพม่า ในหนังสือพระราชพงศาวดาร มีปรากฏแต่ว่า ถึงเดือน 11เสด็จไปเมืองเชียงกรานเท่านี้ แต่มีจดหมายเหตุของปินโตชาวโปรตุเกสกล่าวว่า ครั้งนั้นมีพวกโปรตุเกส เข้ามาตั้งค้าขายอยู่ในกรุงศรีอยุธยา130 คน สมเด็จพระชัยราชาธิราชให้เกณฑ์ชาวโปรตุเกสเข้าร่วมกองทัพไปด้วย120 คน ได้รบพุ่งกันกับพม่าที่เมืองเชียงกรานเป็นสามารถ ไทยตีกองทัพพม่าแตกพ่ายไป ได้เมืองเชียงกรานกลับคืนมาเป็นของไทยดังแต่ก่อน เมื่อสมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จกลับถึงพระนคร ทรงยกย่องความชอบของชาวโปรตุเกส ที่ได้ช่วยรบพม่าคราวนั้น จึงพระราชทาน ที่ให้ตั้งบ้านเรือน ที่แถวบ้านดิน เหนือคลองตะเคียนและพระราชทานอนุญาตให้พวกโปรตุเกสสร้างวัดวาสอนศาสนากันตามพอใจ จึงเป็นเหตุที่จะให้มีวัดคริสตังและพวกบาทหลวงมาตั้งในเมืองไทยแต่นั้นมา หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา หนังสือพงศาวดารเรื่องเรารบพม่า ครั้งกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงนิพนธ์ เป็นตอนต้นของหนังสือเรื่องรบพม่าครั้งกรุงธนและกรุงเทพ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน โปรดให้พิมพ์ครั้งแรกงานพระราชทานเพลิงศพเจ้าจอมมันดาวาสรัชกาลที่ 5 เมื่อปีวอก พุทธศักราช 2463 ในครั้งต่อไป จะมาเล่าถึงสงครามครั้งที่สอง คราวสมเด็จพระสุริโยไทยขาดคอช้าง ปีวอก พุทธศักราช 2091 ฝากติดตามด้วยนะครับ